ความไม่แน่นอนคือความแน่นอน สวัสดีวันอังคาร คาถาบูชาดวงประจำวันเกิด คาถาคนเกิดวันอังคาร ฝนแสนหา ใช้ทางเมตตามหานิยม สวดวันละแปดจบ ติหังจะโตโรทินัง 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 สิบสองข้อปฏิบัติเพื่อสร้างความสำเร็จให้ตนเอง หนึ่ง สำรวจข้อบกพร่องของตนเองอยู่เสมอ สอง พยายามมองผู้อื่นในแง่ดี สาม ศึกษาหาความรู้อยู่เสมอ สี่ เลือกงานที่ตนเองถนัด ห้า จงอย่าเลียนแบบผู้อื่น หก จงเปลี่ยนอุปสรรคเป็นโอกาส เจ็ด ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอ แปด ฝึกเกี่ยวกับศิลปะการพูด เก้า ฝึกเป็นนักฟังที่ดี สิบ ฝึกการใช้เวลาให้มีค่า สิบเอ็ด ทำตนให้เสมอต้นเสมอปลาย สิบสอง รู้จักรับผิดชอบในหน้าที่ของตนคำพระสอน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี แล้วความโกรธ ใครด่าก็เลิกโกรธ แทนที่จะโกรธก็กลับสลดใจ ว่าเขาเกิดเป็นคน ไม่น่าจะกลับไปนรก สัพพปาปัสสะอะกะระณัง เราจะไม่ทำความชั่วทั้งหมด จะทรงความดี คือมีศีลบริสุทธิ์ ชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ช่องจากพุทโธสู่นิพพาน เพื่อเป็นกำลังใจขอขอบพระคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ เอราวัณสตูดิโอ เจ็ดแปดเก้า จัดทำ ธนวัฒน์บันทึกเสียง